นี่นะคะ กล้วย แล้วก็ราดน้ำเชื่อม น้ำจิ้มเราเยิ้มๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะ เอาประมาณแบบห่ามๆนะคะ นี่ แล้วเราก็จะไปย่างเนาะ นี่นะคะ เราก็จะย่างเตาถ่านนะคะ หอม นะคะ เหลืองเหลืองหอมหอม กล้วยปิ้งเราก็สุกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันเลยค่ะ น้ำราดกล้วย นี่นะคะเนาะ กล้วยปิ้งเราก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทับเนาะ เราไม่มีไม้นะคะ ไม้ที่เขาทับเนาะ เราก็จะเอามาใส่ถุง ก็นี่เนาะ มีไม้แบบนี้เราก็จะแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ กดลงไปเลย นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ทำน้ำราดกล้วยเนาะ ก็จะมีนี่นะคะ น้ำตาลปี๊บ 2 ขีด เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็กะทิ 250 ml น้ำตาลทราย 1 ขีด เดี๋ยวเราก็จะเอากะทิเทลงไป น้ำตาลก็จะละลายหมดแล้วแหละเนาะ เดี๋ยวเรานำไปตั้งไฟกันค่ะ เราก็จะให้เดือดสักแป๊บหนึ่ง ให้เขางวดเนาะ ให้เขางวดลงอีกสักนิดเนาะ จะได้เหนียวๆนะคะ ใบเตยลงไป แล้วเราก็จะชิมนะคะเพื่อนๆ ให้กลมกล่อมเนาะ ถ้าเขาหวานแหลมเราก็เอาเกลือมาใส่นะคะ เอาเกลือมาตัด ปิดนะคะ ปิดแก๊สแล้วพอให้เย็นแล้วเราก็จะนำไปราดกล้วยที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะเนาะ น้ำเชื่อมเราก็เย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่เหนียวมากนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาราด นี่นะคะ เยิ้มๆเลยเนาะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กล้วยเนาะ ราดน้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ